นักล่าฝันคนที่4ี่นะครับคราวนี้จะเป็นผู้หญิงอีกคนหนึ่งนะครับ v 1หนึมุกครับมุกยังดูคลึกคักอยู่เลยนะครับจริงๆแล้วถ้าหากว่าท่านติดตามชมเหตุการณ์ในบ้านมาโดยตลอดเนี่ยจะเห็นเลยนะครับว่าน้องมุกทั้งสัปดาห์เลยมีปัญหาเรื่องสุขภาพเสียงมากทีเดียวนะครับจนครูที่อยู่ในบ้านนี้ต้องห้ามใช้เสียงกันเลย แล้วเธอก็เดินเข้าเดินออกจากโรงพยาบาลเป็นว่าเล่นทีเดียวนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้อาจจะไม่คุยกับมุกเลยนะครับไม่ได้กลัวติดนะครับแต่ไม่คุยเลยเพื่อจะให้มุกเก็บเสียงเอาไว้ร้องเพลงที่มุกตั้งใจและทําให้ดีที่สุดนะครับทุกคนเป็นกําลังใจให้กับมุกนะครับและเธอจะมากับบทเพลง I Believe มุกวีหครับ มุกสาวยิ้มสวยบุคลิกดีดีกรีนักกีฬาลีลาที่ไฝฝันอยากเป็นศิลปิน Would this be for real, I want that the hesitation not a celebration this be the night I've been for? for Waiting To have Will this love for Fire. I believe, I believe in love And like star the stars above They shine and they shine on me Set me free, I believe in you And that our love is true Oh, I believe, I believe I couldn't tell what's meant to be Everything I needed, what's in front of me